Trick and Tips.
Trick and Tip
เนี่ยแอนเท
ค่ะวันนี้นะคะน้องยูเราจะมาดูเรื่องอะไรกันต่อครับ
ดูเรื่อง ความ
การทดเฟืองใช่ไหมการทดเฟือง
ครับ
เรามีเฟืองรูปแบบที่แตกต่างกันใช่ไหมครับทีนี้เวลาที่เราเอาเฟืองมาต่อกัน
ครับ
ไหนลองเอาตัวที่มันเหมือนกันมาต่อด้วยกันสิอย่างเบอร์ 40
40
40
ต้องต่อกับสีครีมครับไม่งั้นมันไม่ขยับ
โอเคต้องต่อกับสีครีมใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งมากมันจะไม่ขยับเพราะว่าเราต้องการให้มันทำอะไรได้ครับ
ต้องการให้มันขยับครับ
ต้องการให้มันขยับใช่ไหมต้องการให้มันหมุนด้วย
ใช่ครับ ติดตรงกลางเสร็จแล้วก็
เถิบมาอีกช่องนึงโอเค
นี่ครับ
โชว์ให้กล้องดูเห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเป็นเฟืองที่รูปแบบเหมือนกันมันก็จะต่อด้วยกันได้
ใช่ครับ
ทีนี้ลองเอาเป็นเบอร์20กับ24มาต่อกันสิ
20
ตัวนี้เลยครับ
20
กับ24 24ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ ตัวนี้ เบอร์นี้กับตัวนี้นะครับมาต่อกันเห็นไหมว่ามันต่อกันถึงไหมเอ่ย
ครับ มันไม่ถึงครับ
มันไม่ถึงครับถ้าเป็นลักษณะนี้
เพราะว่ามันไม่เท่ากัน
ถ้าเราต้องการให้มันต่อกันเราต้องใช้เป็นตัวไหน
เราต้องใช้ เป็น
เป็นตัวงอต่อใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนน้องยูลองต่อสิ ไหนทำให้ดูหน่อยสิทำได้ไหม ติดเข้าไปเลยครับ อาจจะเถิบมาช่องนี้ช่องนี้
ครับ
แล้วเอาตัวนี้ครับมาต่อสิ ติดเข้าไป
ติดได้ครับมันได้
ไหนโชว์หน่อยสิเห็นไหมคะว่ามันจะสามารถทดกันได้นะคะ ค่ะทีนี้เวลาที่เราจะเลือกใช้การต่อเฟืองอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการต่อหุ่นด้วยนะคะว่าเราต้องการให้มันออกมาลักษณะไหน
ครับ
นะคะ
เฮ้